ก็เสร็จอีกหนึ่งชุดนะครับวันนี้ ก็มีเจ้าของอยู่นะครับเป็นบางเล่มนะครับ แต่ปัญหาเกิดคือว่า ลูกค้าที่แอดไลน์มานะครับ ผมเปลี่ยนเบอร์นะครับสลับเบอร์มาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ รายชื่อ ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในไลน์นะครับ หายไปเกือบหมดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่แอดมาสั่งงานไว้นะครับ ตอนนี้รายชื่อหายครับผมท่านไหนที่สั่งงานไว้นะครับ ก็รบกวนให้แอดไลน์มาอีกทีนะครับ ผมไม่มีความสามารถที่จะแอดไปหาท่านได้นะครับเพราะไม่รู้จะแอดยังไงนะครับเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ไม่มีนะครับ ทางที่ง่ายที่สะดวกที่สุดนะครับ ก็คือให้ท่านติดต่อมานะครับ บางท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ อย่าคิดว่าผม บล็อกนะครับผมไม่ได้บล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับมือถือนะครับ นี่นะครับไลน์ มีแค่นี้เองครับหมดแล้ว อันนี้ประวัติแชทนะครับมีที่ลูกค้าแอดมาใหม่นะครับ มีสามเจ้านะครับ แล้วก็รายชื่อเพื่อนนะครับดู มีหนึ่งร้อยสี่สิบหกแต่หาไม่เจอนะครับ มัน ไม่รู้ว่า เจ้าที่สั่งมาผมค้นไปหาเจ้าที่สั่งมาก็ หาไม่เจอนะครับ ผมเปลี่ยน ถอดซิมนะครับถอดซิมจากเครื่องที่ถ่ายอยู่นะฮะมาใส่เครื่องนี้นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะทำให้ประวัติการแชทหรือว่ากลุ่มเพื่อน ทุกคนนะครับจะหายไปแต่มันหายไปแล้วครับผมก็ปวดหัวเหมือนกัน ก็ฝาก ทุกท่านนะครับ ให้ แอดไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้บล็อกนะครับถ้ามันหายไปก็แอดมาใหม่ครับก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับบางเจ้าผมจดชื่อไว้นะฮะจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรเจ้าที่โทรมาสั่งนะครับ ส่วนเจ้าที่แอดไลน์มานะครับผมจดลงสมุดอยู่นะครับแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไงนะแอดไปก็ไม่ได้อีก เป็นปัญหาครับ ก็ไลน์ก็ค่อนข้างจะสะดวกสุดแล้วนะครับส่งได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอนะครับ อีกช่องทางก็คือ Facebook เลยครับ ถ้า ไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆนะครับ ผมก็ไม่อยากเจอปัญหาบ่อยๆ แต่ ไลน์ มันค่อนข้างจะสะดวกกว่าเยอะ แต่ Facebook ก็ดีอย่างประวัติไม่หายแน่นอนครับ ก็ ชมผลงานครับ มาแล้วไม่ให้เสียเวลา อ่า แถวล่างครับ จะมีหัว อาร์ เก้า รุ่นแรกนะครับ เล่มเล็กมีเจ้าของแล้วนะครับ ลูกค้าโทรมาสั่ง เล่มนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เหลือหนึ่งเล่มนะครับ ด้ามยาว สิบสี่ สิบสี่ นิ้วนะ หัว อาร์ เก้า รุ่นแรกนะครับ เล่มละเจ็ดร้อยนะครับ ก็ หัวหนองบัวนะครับ มี สั้นสองนะฮะ ยาวสองนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ มาเล่มหนึ่งนะครับ หมดแล้วนะครับ เล่มสุดท้ายด้ามไม้สาทรนะครับ ตัวนี้ให้ราคาไปเลยครับ แปดร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ จะเป็นหนองบัว ไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่บิ๊กๆเลยนะครับ นะฮะ ใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นด้ามยาวนะครับ แปดสิบเซนนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อยู่ในไลน์เหมือนกันครับ แต่ผมหาไม่เจอแล้ว ก็หวังว่าเผื่อท่าน ที่สั่งงานไว้จะได้มาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ให้ติดต่อมาด้วยนะครับ แอดไลน์มาด้วยนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ หัวใหญ่เหมือนกันนะครับ หนองวัว ตัวนี้เป็น หัว อาร์ เก้า รุ่นที่สองนะครับ ก็ราคาก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวตั้งราคา ก็คุยกันในไลน์อีกทีก็ได้นะครับ ตั้งราคาตอนนี้เดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ ชุดนี้เป็นด้ามไม้แข็งทั้งหมดนะครับ เอ่อ เดี๋ยววัดความยาวด้ามสักหน่อยก็ได้ อ่าดูเล่มนี้นะยังโสดหนองบัวนะครับ หนองบัวโคมสี่ สี่นิ้วนะนิดๆนะครับ ด้ามยาวสิบเก้านิ้วนะฮะหรือสี่สิบแปดเซนนะเอาเป็นเซนดีกว่านะฮะเดี๋ยวจะงงอีก ส่วนตัวนี้นะครับ หัว อาร์ เก้า รุ่นสองนะครับด้ามยาวสามสิบเซนนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สามสิบแปดเซนนะครับความยาว ส่วนอันถัดไปนะครับ สี่สิบเก้าเซนนะครับ อันนี้ห้าสิบเซนนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับสิบสี่ครับ อ้อมอ่าสามสิบห้าเซนครับ สามสิบห้านี่ก็เหมือนเดิมสิบสี่นะครับสิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วแล้วก็ สิบนิ้วนะฮะหนองบัว โอเคนะครับก็ หากลูกค้าท่านไหนที่สั่งงานไว้นะครับเห็นในวิดีโอนี้นะครับก็รบกวน แอด มาด้วยนะครับ ผมจนปัญญาจะติดต่อติดตามลูกค้ายังไงนะครับ ก็เพิ่งจะเป็นเมื่อสองวันก่อนนี่เองฮะ ไป ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับเบอร์โทรมานะครับแล้วก็เปลี่ยนสลับซิมนะครับมาใส่อีกเครื่องนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ไม่ได้บล็อกนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่คอยติดตามรับชมกันมาแล้วก็คอยอุดหนุน ไว้ใจกันมาโดยตลอดนะครับก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ